ต้อมรัชนีกรหนีอดีตสามี นักแสดงสาวฝีมือดี ต้อมรัชนีกร พันมณี ที่โด่งดังจากละครช่อง7หลายเรื่อง อาทิเช่น พี่เลี้ยง มนต์รักลูกทุ่ง ชิงช้าชาลี กระสือ และก็เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ไม่เคยประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ โดยเจ้าตัวเคยแต่งงานกับชาฮีวาดฟี สามีชาวต่างชาติ และย้ายไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกา หลังจากศึกษาดูใจกันประมาณ 3 ปี แต่สุดท้ายย้ายไปอยู่ที่นั่นได้เพียงปีครึ่ง เพราะเมื่อไปอยู่ที่นั่น ถึงแม้จะมีความเป็นอยู่สะดวกสบายทุกอย่าง อยากได้อะไรก็ได้หมด แต่ก็รู้สึกอึดอัด เพราะอีกฝ่ายขี้หึงมาก และไม่ยอมให้ออกจากบ้าน อีกทั้งสงสารลูกที่ต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้ด้วย สุดท้ายต้อมจึงตัดสินใจวางแผนหนีกลับเมืองไทย โดยการขอความช่วยเหลือจากอาจารย์สอนภาษา และขโมยรถสามีเพื่อขนส่งของออกทีละอย่าง โดยใช้เวลา 4 เดือน และบินไปหาพี่สาวที่ LA ก่อนจะกลับเมืองไทยในปี 2546 โดยบินมาพร้อมกับน้องวีวี วารานิกาวาดฟี ลูกสาว เมื่ออีกฝ่ายทราบเรื่องและติดต่อกลับไปให้อยู่ที่อเมริกาเหมือนเดิม อยู่ 6 เดือน แต่ดาราสาวยืนกรานว่าจะไม่กลับจะขอเลิก และบอกให้ฝ่ายชายขายแหวนแต่งงานทิ้งด้วย และในปัจจุบันเจ้าตัวก็มีสามีใหม่เป็นหนุ่มต่างชาติเช่นกัน อันนี้จะเป็นคุณแม่บุญธรรมของต้อมกับแม่ของเขารู้จักกันค่ะ เขาเป็นลูกครึ่ง แต่อยู่ที่อเมริกา รู้จักกันที่เมืองไทยค่ะ เจอปุ๊บก็เฉยๆ เขามาอยู่ได้ประมาณ 6 เดือน พอก่อนจะกลับเราก็ไปส่งเขาที่สนามบิน ตอนนั้นเรายังไม่ได้คิดอะไรค่ะ หลังจากนั้นก็เริ่มคุยกันกับเขา ลองดูก็ได้ มันก็นานนะคะ จากคนแรกมา 3 ปี พอเปิดใจกับคนใหม่ กำแพงไม่สูงค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าคนไทยกับต่างชาติมันต่างกัน ตอนเป็นแฟนกันเขาน่ารักค่ะ ศึกษาประมาณ 3 ปี แต่เราว่ามันไกล เราอยู่ไทยเขาอยู่อเมริกา ก็โทรหากันทุกวันค่ะ ก็รู้สึกว่าเขาทุ่มเท เพราะการโทรหากันในสมัยนั้นลำบากมากเลย ก็เลยตัดสินใจแต่งอีกครั้งค่ะ ตอนนั้นเลยคือเขาบินมาเมืองไทย คุณแม่เขาเสีย เขาเป็นอิสลาม ต้องเอาคุณแม่มาฝังที่ไทยภายใน 24 ชั่วโมง ที่ตัดสินใจแต่งงานเพราะว่าประโยคเดียวเลย เขาบอกว่า เขาเสียผู้หญิงที่เขารักมากมาคนนึงแล้ว ไม่อยากเสียอีกคนนึงไป ก็ตัดสินใจแต่งงานเลยค่ะ แต่งงานแล้วก็ไปแต่งที่โน่นอีกรอบนึง ตอนที่ย้ายไปอยู่ที่นั่น เราก็ท้องได้ 4 เดือนแล้ว ตอนที่อยู่เมืองไทยเราก็ไม่คิดว่าเขาจะหึงขนาดนี้ ขนาดจะโทรไปหาพี่สาวคนละรัฐ เราก็โทรไม่ได้ เพราะเขาเช็คได้ ขณะที่เขาจัดปาร์ตี้ เราจะลงมาปาร์ตี้กับเพื่อนๆของเขาก็ไม่ได้ และเขาจัดบ่อยมาก เขาก็จูงมือให้ขึ้นห้องไป ปฏิเสธไปก็ทะเลาะกันเปล่าๆค่ะ เราอยู่ตรงนั้นเราเหงามากกว่า ไม่มีเพื่อน ถามว่ารักกันไหม รักกันมากนะคะ ไม่มีวันไหนเลยที่ไม่คุยกันเลยว่า I love you ไม่มีวันไหนเลยที่เขาจะไม่ดึงเราไปนั่งตักแล้วกอดแล้วหอมกัน นี่มันคือกิริยาที่เขาคุยกับเราทุกวัน ทำกับเราทุกวัน อยู่บ้านเขา อยู่ที่นั่น ทำกับข้าวอย่างเดียว ทำรอเขากลับมากินที่บ้าน ทุกเที่ยงเขาจะกลับมากินข้าวที่บ้านทุกวัน เราอยากได้อะไรก็ได้ค่ะ อยากได้แหวนเพชรเขาก็ให้ แต่ต้องไปกับเขา เขารักเรามากค่ะ แต่เขาหึงหวงเรามาก ไปแค่ซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆ เขาก็ไม่ให้ไป ถ้าจะไปก็ต้องขับรถไปด้วย แค่เขาออกไปซื้อนมที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆ เขาก็ไม่ให้ไป เขาคิดแค่ว่าอยู่บ้านก็มีความสุขแล้ว แต่มันไม่ใช่ค่ะ จะเรียกว่านกน้อยในกรงทองก็ได้ค่ะ พื้นที่ 8 เอเคอร์ แต่อยู่ได้แค่นั้น ต้อมอยู่ไม่ได้ค่ะ เราคิดว่าถ้าเราอยู่ไปอีกสักพัก เราคงจะคุยกับกำแพงแล้ว แค่มี maid มาทำงานที่บ้านเราก็ดีใจแล้วค่ะ แต่ maid ไม่คุยกับเรา เราเหมือนคนบ้าที่เดินตาม maid เดินตามเพื่อคุยกับเขา แต่เขาไม่คุยด้วย มีอยู่วันหนึ่งเอาลูกไปนั่งห้องทีวี คนอื่นออกไปทำงานหมด แล้วต้อมก็เดินมาอีกห้องหนึ่ง อะไรที่กวาดตกได้คือกวาดไปหมดเลย แล้วต้อมก็กรี๊ด เราคิดว่าเราเอาลูกไปไว้ไกลแล้ว แต่ลูกเขาเดินมาเกาะที่ประตูห้องแล้วยืนมองเรา เราก็คิดได้แล้วว่าไม่ได้แล้ว จะให้ลูกมาอยู่ในสภาพแบบนี้ไม่ได้แล้ว อยู่ไม่ได้ คือเราไม่ปกติ แล้วจะให้ลูกปกติได้ยังไง ก็ต้องหนีค่ะ